สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จะมารีวิวตัวนี้ค่ะ เป็น Mizumi UV Jelly Aqua Fresh นะคะ 1 ซองเนี่ย 5 กรัมราคา 49 บาทนะคะ ราคาอาจจะถูกอาจจะแพงแต่แล้วแต่ที่นะคะ นี่ซื้อจากศูนย์รวมเครื่องสำอางนะคะ ตัวนี้จะเป็นกันแดดเนื้อเจลลี่น้ำ Fresh ผิวเบาดุจน้ำเกลี่ยง่ายที่สุดของนวัตกรรมปกป้องผิวค่ะ เป็นเรียกว่าที่สุดของนวัตกรรมการปกป้องผิวจากญี่ปุ่นนะตอนนี้เลยเป็น UV Protection ด้วยนะคะ ปกป้องผิวจากรังสี UVA แล้วก็ Long UVA แล้วก็ UVB นะคะ นอกจากนั้นเป็นไงคะมลภาวะช่วงนี้ โอ้โห จัดหนักจัดเต็มนะคะ ตัวนี้ก็เป็น Anti Pollution ลดโอกาสผิวไวต่อการระคายเคืองจากมลภาวะ และก็ PM 2.5 ด้วย นอกจากนั้นนะคะ เขายังป้องกันแสงสีฟ้าจากจอคอมพิวเตอร์ด้วยนะคะ เป็น Anti Blue Light นะคะ แล้วก็ HEV Light ค่ะ แล้วก็นอกจากนั้นนะคะยังไม่หมดลดโอกาสผิวถูกทำลายจากอนุมูลอิสระและการเกิดริ้วรอยก่อนวัยหรือว่า Antioxidant and Anti-Aging ด้วยนะคะ ตัวนี้เป็น SPF 50 PA 4 บวกเลยนะคะ ผ่านการทดสอบ in vitro and in vivo มาตรฐานสากลมาแล้วนะคะ ผสานเทคโนโลยี Silk Micro Capsule เทคโนโลยีที่กักเก็บสารกันแดดในรูปแบบของแคปซูลขนาดเล็กค่ะ ทำให้สารกันแดดจัดเรียงตัวแล้วก็กระจายตัวอย่างสมบูรณ์นะคะ เพิ่มความเสถียรในการปกป้องผิวเราจากแสงแดดนะคะ เนื้อสัมผัสเป็นแบบใหม่ล่าสุดเลยค่ะ ตัวนี้เป็นเจลลี่อควานะคะ แล้วก็เปลี่ยนเนื้อตอนทานะคะ จากเจลลี่เป็นน้ำ และนอกจากนั้นเซ็ตตัวไวแบบกำมะหยี่ไม่เหนียวเนอะหนะเกลี่ยง่ายนะคะ แล้วก็พร้อมที่จะแต่งหน้าได้ทันที ไม่ต้องกลัวว่าอุ๊ยเซ็ตตัวเป็นน้ำแล้วมันจะแต่งหน้าติดไหม ติดแน่นอนเลยค่ะ ตัวนี้สำหรับใครนะคะที่เรียกว่าผิวแพ้ง่าย ผิวไวนะคะ ไม่ต้องกลัวค่ะ เพราะว่าเขาผ่านการทดสอบสารระคายเคืองโดยแพทย์ผิวหนังมาแล้วนะคะ แล้วก็นอกจากนั้นยังผ่านการทดสอบการระคายเคืองโดยจักษุแพทย์ด้วยค่ะ ปราศจากสารเคมี 4 ชนิดนะคะ ที่เป็นอันตรายต่อปะการังนะคะ ตัวนี้เนี่ยสามารถใช้ได้ทาแล้วก็ไปดำนงดำน้ำได้เลยนะคะ ไม่ทำลายธรรมชาติ วิธีการใช้นะคะสำหรับคนที่ใช้เป็นขวดก็คือเขย่าขวดก่อนนะคะ แล้วก็ทาครีมกันแดดตัวนี้ลงประมาณ 2 ข้อนิ้วมือปรื๊ดแบบนี้นะคะ ทาลงไปให้ทั่วใบหน้านะคะ 15-20 นาทีก่อนออกแดดก็พร้อมแล้วค่ะ เอาละพูดมาเยอะแล้วเดี๋ยวเรามาทาให้ดูกันค่ะ เนื้อครีมเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ ช่วงนี้ผิวอาจจะ ไม่ค่อยดีนิดนึง เนื่องจากว่ามันเป็นหน้าหนาวนะคะ ถ้าได้ UV ที่เป็นเจลลี่แบบนี้มันจะทาง่าย ช่วงนี้งดอะไรที่เป็นแมตต์ๆไปก่อนนะคะทุกคน นี่ เป็นเจลลี่ใช่ไหม แต่ว่าทาไปค่ะ blend ไปเรื่อยๆแบบนี้ มันจะกลายเป็นแนวน้ำ เห็นไหม เป็นแบบน้ำแล้ว อาจจะมี รู้สึกถึงแคปซูลเล็กๆเล็กๆๆมีความสากเล็กๆนะคะ แต่ว่าเรา blend ไปเรื่อยๆเนี่ย แคปซูลมันก็จะแตกตัว แล้วก็จะไม่มีความสากๆมือละ เห็นไหมเกลี่ยแป๊บเดียวคือเข้าผิวแล้ว ตอนนี้คือ ไม่เหนียวเนอะหนะเลยนะคะ ดี ก่อนที่นี้จะลงตัวนี้เนี่ย นี้ลงสกินแคร์ตัวอื่นแล้วเรียบร้อยนะคะ ทั้งตัว essence แล้วก็ตัวเซรั่มนะ แล้วก็หน้าหนาวแบบนี้นะคะ ต้องทากันแดดค่ะ แดดแรงนะว่าไป เรียบร้อยแล้วค่ะ ทั่วใบหน้าเรียบร้อยแล้วนะคะ เอาจริงๆความรู้สึกคือหลังจากที่ทาแล้วไม่ได้รู้สึกเหมือนเราทากันแดดอะ เหมือนเราทาเซรั่มอะไรแบบนั้น คือเบาสบายหน้ามากๆอย่างที่เคลมเลยนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ จากทาลงไปเป็นเนื้อเจลลี่ แตกตัวเป็นน้ำ จากน้ำก็คือซึมผิวเรียบร้อยแล้วค่ะ ไม่มีเหนียวเนอะหนะเลย ผิวแห้งไปเลยนะคะ นี่ค่ะ แห้งลงผิวไปเลยค่ะ เอาล่ะ ถ้าใครสนใจนะคะ นี้ไปหา Product มาให้เรียบร้อยแล้ว สำหรับใครที่ชอบซื้อออนไลน์นะคะ เพราะเราจะได้ใช้คูปอง ได้ใช้คูปองส่งฟรี ได้ใช้คูปองลดราคานะคะ แล้วก็ราคาก็จะถูกกว่าร้านสะดวกซื้อทั่วไปด้วยนะคะ ถ้าใครสนใจก็คือหาร้านมาให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ตรงนี้เลยค่ะ สามารถกดได้เลยค่ะ วันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ คลิปหน้าจะเป็นอะไร ไปดูกันค่ะ ไม่ใช่สิ อย่าลืมติดตามดูค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย